อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของคู่รักนางเอกสายบุญแพนเค้ก เขมนิจที่ควงคู่แฟนหนุ่มสารวัตรหมี พร้อมทั้งสองครอบครัวร่วมทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีเป็นเจ้าภาพกฐินณวัดไตรราษฎร์สามัคคี อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เจ้าตัวเผยว่าเป็นประจำทุกปีที่ครอบครัวจะไปทำบุญร่วมกัน บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นอิ่มบุญกันทั่วหน้า นอกจากนี้ทั้งครอบครัวยังได้ช่วยกันล้างห้องน้ำที่วัด เพื่อถือเคล็ดเป็นการขจัดสิ่งไม่ดีออกไปด้วย
ได้มีโอกาสไปทำบุญกฐินค่ะ จริงๆเราก็เราก็ช่วงกฐินเนี่ยก็เป็นหมายถึงว่าเป็นช่วงบุญของทุกปีที่ที่บ้านก็จะทำบุญกันอยู่แล้วปีนี้ก็มีโอกาสได้ไปทำที่ศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะก็เป็นเนี่ยค่ะวัดไตรราษฎร์สามัคคีอ่านี่เป็นปีที่สองที่ที่ไปแต่ว่าเราก็เอ่อเหมือนเหมือนกับว่าทีนึงไปอาจจะสองวัดสามวัดแต่ว่าปีที่จะมีโอกาสได้หมายถึงวัดที่จะมีโอกาสที่เราได้เป็นเจ้าภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวนผู้คนก็ถ้าถามว่าเยอะไหมก็คือเยอะคือเหมือนกับว่าแพนว่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอยที่เหมือนกับช่วงกฐินเนาะทุกคนจะได้ออกมาทำบุญอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบพี่ๆนางรำนางฟ้ามารำมาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออบอุ่นสดชื่นแล้วก็แบบมีแต่รอยยิ้มอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็เตรียมตัวมาทำบุญกันก็คือคึกคักแต่ว่าก็
ค่ะ อืม ค่ะ อา อา
save ตัวเองกันหมดทุกคนเนาะ
ตัวเราเองก็เป็นนางฟ้าด้วยใช่ไหมคะพี่แพนเห็นจากคลิปเราได้ไปรำกับ อ่า ชาวบ้านด้วย
ใช่เราก็เพราะว่าคือมันเหมือนมันเป็นแบบพิธีที่เขาคือหมายถึงก็จะมีการรำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามแบบเหมือนประเพณีของเขาแพนก็เลยคิดว่าอุ้ยเราก็ขอแอบไปแจมไปรำอะไรกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะมีไปด้วยใช่
ค่ะ <chuckles> อา เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้ก็เป็นในนามของสองครอบครัวกันได้ได้ทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะก็ไปกันแบบ
อา
tag team พวกเราก็ dream team ไปกันค่ะถือแล้วเราก็จะมีโอกาสได้เดินขบวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับคือประเพณีกฐินเหมือนถ้าเราไปตามแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะยังคงได้เห็นแบบแบบเขาเรียกว่าธรรมเนียมปฏิบัติหรืออะไรของเขากันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะแบบอบอุ่นครื้นเครงค่ะจริงๆเราก็เป็นความตั้งใจคือคุณแม่ก็จะบอกลูกๆว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปที่วัดไหนไปทำบุญที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ให้เราเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะไปทำความสะอาดอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เอาของที่เราเตรียมไปก็ถวายวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เราก็รู้สึกว่าเออห้องน้ำสะอาดคนมาเข้าก็มีความสุขเนาะอะไรที่ไม่ดีเราก็เราก็จะได้แบบชะล้างออกไปหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งแล้วทุกคนก็รอคอยมากเลยค่ะแล้วเหมือนกับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของกฐินแล้ว
ค่ะ ให้ฝากถึงคนที่ร่วมทำบุญในช่วงนี้
ค่ะ
หรือว่าเที่ยวในเทศกาลต่าง ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนิดหนึ่งค่ะพี่แพนเค้ก
ค่ะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นช่วงที่เหมือนกับทุกคนกำลังเรียกว่า เหมือนกับบรรยากาศของความสุขของความครื้นเครงอะไรเงี้ยค่ะกำลังจะแบบทุกคนรอคอยในช่วงเวลาตรงนี้กันแบบมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เรียกว่าดีเราได้เริ่มจากการเที่ยวในบ้านเราก่อนเนาะแต่ว่าก็ดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองและคนในครอบครัวกันอะไรเงี้ยค่ะก็เอ่อให้ save ตัวแล้วกันเราจะได้เที่ยวกันอย่างมีความสุขปลอดภัยก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ